รีวิวกระเช้าค่ะ ตัวนี้พร้อมส่งไปช่วยงานที่ประจวบละ หลังคาโกดังจะสูงประมาณ 4 เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นความสูง น้องจะขึ้นได้ไม่สุด เดี๋ยว ศีรษะจะโขก ด้านบนสามารถบรรทุกได้รับน้ำหนักได้นะคะที่ 120 กิโลกรัม รวมตัวคนนะคะ 120 กิโลกรัม ตัวนี้ เทสเรียบร้อยค่ะ test ซ้ายขวา test เดิน test เลี้ยวแล้ว เดี๋ยวมาแนะนำวิธีการ กางแท็ก ล้อออก ให้ชมกันดีกว่า วิธีกางแท็กนะคะ คันนี้เป็น manual กางแท็กออกกางแท็กเพื่อที่จะรักษาสมดุลของ รถตัวรถนะคะเวลาที่เราขึ้นพื้นที่ลาดเอียง พื้นที่ที่ลักษณะเป็นเชิงเขานิดๆประมาณนั้นนะคะ ก็ต้องยกตัวกระเช้าขึ้นแล้วจะมีคานค้ำตรงกลาง เอาลงมา ใส่ช่องตัวนี้จะมีช่องนะคะเอาลงให้ลงช่องเลยอ่ะ พอลงให้ลงช่องแล้ว คานค้ำตัวนี้จะเป็นตัวยกรถเอียงขึ้นด้านหนึ่ง สังเกต ค่ะ จะสังเกตรถจะยกขึ้นข้างหนึ่ง ค่ะ แท็กลอยแล้วนะคะจะมีมือดึงอยู่ด้านล่างตรงนี้2มือค่ะดึงออกมา ตัวนี้จะได้อีกประมาณ40เซนสังเกตความกว้าง40เซน เสร็จแล้วก็เอาลงค่ะ เอาแท็กลงกับพื้น เอารถลงค่ะแล้วก็เก็บตัวคาน ขาตัวนี้ที่เป็นขาค้ำตัวนี้ขึ้น นะคะแล้วก็สามารถเดินไปได้ สังเกตเดี๋ยวจะให้ดูฐานล้อ เวลาที่กางแท็กแล้วจะประมาณนี้ ออกจากตัวรถมาอีกประมาณ40เซน เรียบร้อยค่ะ กระเช้าkioritzมีอีกนะคะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรเลยค่ะความสูงจากฐานกระเช้าถึงพื้น 3.5 เมตร ด้านข้างมีตะแกรงเอาตะแกรงลงได้นะคะ เอาไว้ใส่ของ เอาไว้ใส่เครื่องมือหรือตะกร้า เดี๋ยวเอาไปเก็บความเรียบร้อยก่อนส่งงาน โอทูประจวบค่ะ คันนี้